สวัสดีค่ะ ภาษาไทยอะไรก็ดี วันนี้มาในตอนโทระอะไรเอ่ย มีอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะ โท แปลว่าไกล เป็นคำวิเศษนะคะ ใช้ขยายคำอื่นๆค่ะ โทรภาพ หมายถึงภาพหรือรูปที่ส่งมาทางไกล กรรมวิธีในการถอดแบบเอกสารตีพิมพ์ หรือรูปภาพโดยทางคลื่นวิทยุหรือทางสาย ปัจจุบันเลิกใช้แล้ว โทรสาร กรรมวิธีในการถอดแบบต้นฉบับเอกสารต่างๆ หรือรูปภาพโดยทางคลื่นไฟฟ้า เดิมใช้โทรภาพ โทรทัศน์ หมายถึงการถ่ายทอดเสียงและภาพจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยแปลงสัญญาณเสียงและสัญญาณภาพให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าออกสู่อากาศ โทรจิต แปลว่า การติดต่อสื่อสารด้วยพลังจิตจากจิตหนึ่งไปสู่อีกจิตหนึ่ง โทรศัพท์ หมายถึง ระบบโทรคมนาคมที่ใช้อุปกรณ์ทางไฟฟ้า เปลี่ยนคลื่นเสียงจากที่หนึ่งให้เป็นคลื่นไฟฟ้า เคลื่อนที่ไปตามสายลวดตัวนำจนถึงที่อีกแห่งหนึ่ง แล้วจึงเปลี่ยนคลื่นไฟฟ้าให้เป็นคลื่นเสียงดังเดิม โทรคมนาคม แปลว่า การส่ง การกระจาย หรือการรับภาพ เครื่องหมาย สัญญาณ ข้อเขียน หรือเสียง โดยอาศัยระบบสายวิทยุสื่อสาร หรือระบบแม่เหล็กไฟฟ้าอื่นๆ โทรเลข หมายถึงระบบโทรคมนาคม ซึ่งใช้อุปกรณ์ทางไฟฟ้า ส่งรหัสสัญญาณจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยอาศัยสายตัวนำที่โยงติดต่อถึงกัน และอาศัยอำนาจแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นหลัก โทรโข่ง หมายถึงเครื่องมือสำหรับส่งเสียงพูดของบุคคลให้ไปยังทิศทางของเป้าหมาย ซึ่งมีรูปร่างคล้ายกรวย และสามารถถือติดตัวได้สะดวก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ